สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่สิบสี่นะเดือนมกรานะครับสิบสี่มกราแล้วนะครับเข้ากลางเดือนแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้มีเรื่องงามยามดีฮะท่านที่ ตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับโอเคเลยวันนี้ ดวงมีเกณฑ์สำเร็จนะครับหลายเรื่องนะฮะมาเรื่องแรกครับเรื่องของเรื่องงามยามดีก่อนนะฮะเรื่องของการทำสวยทำหล่อนะถ้าใครที่ วันนี้นะตั้งใจนะครับอยากจะตัดผมใหม่เปลี่ยนทรงผมนะฮะจะดัดหรือจะทำสีอะไรก็ตามที่เราตั้งใจไว้แต่แรกนะฮะโอเคก็ใช้ได้วันนี้นะครับรวมถึงนะครับ ซื้อเสื้อผ้านะฮะบางคนจะ หาวันที่ซื้อเสื้อผ้าหรือซื้อของสำคัญเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อยากได้ที่ของมันดีๆแล้วก็ได้เลือกดีๆที่แบบไม่ต้องเอาไปเคลมไม่ต้องไป ส่งซ่อมนะฮะเนี่ยก็ใช้วันนี้ได้นะครับ เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามหรือของที่มีราคาสูงๆนะฮะบางคนอยากจะซื้อ ทีวีนะครับนะมันก็ อยากจะได้ที่มันไม่ต้องแบบเอาไปเคลมหรือไปซ่อมนะฮะเนี่ยครับก็ใช้ วันนี้ได้นะครับ เรื่องต่างๆนะครับในช่วงนี้ อะไรที่สำคัญหรือจำเป็นบางทีคุณจะคุยเรื่องสำคัญวันนี้ก็สามารถคุยวันนี้ได้นะฮะใช้เรื่องเหล่านี้ได้นะครับในการเริ่มต้นเรื่องงานเรื่องร่างกายเรื่องความรักนะครับนี่ใครที่ ช่วงนี้อยากคุยเรื่องสำคัญกับแฟนนะฮะก็ใช้วันนี้ได้หรือแม้แต่ต้องตัดสินใจ เรื่องสำคัญนะฮะเรื่องความรักเรื่องของครอบครัวนะฮะก็สามารถตัดสินใจ วันนี้ได้นะครับ คนตั้งตัดสินใจนะครับเรื่องการซื้อบ้านซื้อรถนะครับก็จะตัดสินใจวันนี้ได้หรือจะไปดูบ้านดูรถดูที่ดูอสังหาดูยานพาหนะก็สามารถใช้วันนี้ได้ครับมันจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หรือมีข้อมูลครบถ้วนขึ้นนะครับในการที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะวันนี้ก็ใช้ได้เนาะแล้วก็การเดินทางนะครับ พูดคุยโน้มน้าวใจใครหรือจะใครค้าขายก็ สามารถจะออกโปรโมชั่นทำการตลาดนะครับ ในวันนี้นะฮะมันจะมีแรงจูงใจให้คนมาซื้อของของเราได้ดีขึ้นนะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีเกี่ยวข้องการงานนะครับเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องการตลาดยิงแอดโฆษณานะครับอะไรก็ตามนะฮะก็ได้นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับงาน เงินความรักเงินก็เซ็นเอกสารสัญญานะครับกู้แบงค์นะ เรื่องของเปิดบัญชีนะครับเปิดสมุดบริเปิดสมุดธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้นะฮะนี่ฮะดีไหมในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับพรุ่งนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันอีกที แล้วก็เรื่องของ วันนี้นะครับเรื่องของออยานะฮะเดี๋ยวลืมไปครับว่าอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ การไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าขอให้ใครช่วยเหลือขอความเมตตา นัดหมายขอคืนดีนะฮะเนี่ยก็ได้นะครับหรือต่อรองสินค้านะครับต่อรองเรื่องต่างๆที่ เรื่องผลประโยชน์นะครับเราก็จะมันจะเข้าทางเรานะครับเราจะได้ผลประโยชน์เป็นพิเศษนะครับนี่ฮะคือจุดเด่นนะครับของวันนี้นะโอเคครับแล้วก็ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ครับเลขแรกฮะที่ใช้ได้นะฮะแล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลขศูนย์นะฮะเริ่มที่ศูนย์เลยนะครับเลขต่อมาฮะคือเลขสี่นะฮะ ศูนย์ สี่ สอง ห้านะครับแล้วก็เลขที่เลี่ยงๆนะฮะคือเลขหกนะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีนะฮะสีแรกคือสีชมพูนะครับสีต่อมาครับคือสีเขียวนะครับ สีต่อมาฮะที่ใช้ได้ดีพิเศษคือสีดำนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือสีเหลืองนะฮะนี่นะสีได้หลายสีนะฮะแล้วก็ เรียกว่าสีที่เลี่ยงๆฮะคือสีฟ้าครับสีเดียวนะครับน้ำเงินได้อยู่นะแต่ฟ้าวันนี้เลี่ยงๆนะครับโอเคนะแล้วก็ต้องเลือกซ้ายขวานะฮะวันนี้เลือกขวานะครับด้านขวาฝั่งขวา อ่า อะไรขวาขวานะฮะทั้งทั้งหลายนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะนี่นี่นี่มีนี่นะฮะ สามราศีนะครับดวง ดวงคู่ปีนี้นะฮะมีดวงพบรักจากโซเชียลนะครับนี่นะนั่นคือ เรียกว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เรียกว่าพบรักจากแดนไกลนะฮะโซเชียลนั้นก็อยู่ไกลนะเพราะว่า เรามองไม่เห็นหน้านะฮะมันคือการประยุกต์ดาวนะครับสมัยก่อนก็เรียกว่าเจอชาวต่างชาติต่างภาษาอาจจะเกี่ยวนะครับในปีนี้ถ้าใครที่ต้องทำงานร่วมกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์นะครับหรือบางที มีเพื่อนของเพื่อนนะฮะเป็นคนต่างชาตินะครับเออได้คุยช่วงนี้ไปเที่ยวกันบ่อยเหลือเกินนะครับมันก็จะไป spark ปิ้งปังปังปังนะครับในช่วงนี้ได้หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกนะครับชอบชาวต่างชาตินะมากกว่า ชาติเดียวกับเรานะฮะเออก็ ถ้าหาอยู่หรือกำลังคุยอยู่ก็จะสนิทขึ้นนะครับในปีนี้นะครับนี่นะฮะแต่ไม่ใช่โอ้โหทุกคนต้องมีชาวต่างชาติเข้ามาเป็นแฟนไม่นะฮะมันก็บางคนเขาไม่ถูกจริตเลยก็มี ก็จะอาจจะได้เจอโซเชียลนะฮะ คุยกับใครอยู่นะ คุยไปคุยมาเออรู้สึกถูกจริตนะฮะไม่เคยเจอ แต่รู้สึกดีกว่า คนที่เคยเจออีกอะไรเนี่ยฮะมันจะมีเรื่องราวแบบนี้นะฮะมันก็มีนะครับพบรักทางโซเชียลนะครับ ไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่าคุยไปคุยมานะฮะเป็น วันเป็นเดือนเป็นปีแล้วเออรู้สึกผูกพันนะฮะก็ได้พบเจอแล้วก็จีบจนกลายเป็นแฟนนะฮะจนแต่งงานมีลูกก็มีนะนี่ผมเจอหลายคนนะฮะสมัยก่อนที่ตอนดูดวงเขาก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันมีดวงนะฮะเนี่ยดวงแบบพบรักทางโซเชียลนะฮะเออเขาก็เจอแบบนั้นจริงๆนะฮะคือคุยไปคุยมานะครับแล้วก็หลายปีแล้วก็มาเจอกันก็รู้สึกดี เหมือนกับเคยเจอกันมาก่อนหรือบางทีก็ เหมือนกับคนผูกพันมานานนะฮะ ก็แต่งงานมีลูกนะฮะเนี่ยหลายคนแล้วเนี่ยนี่ประมาณนะครับก็ปีนี้ฮะลองดูว่าสามราศีนะครับมีใครบ้างนั่นเองนะครับ ช่วงนี้นะฮะสังเกตไหมว่า ข่าวเรื่องของ ของขลังนะฮะหรือว่าพิธีกรรมนะฮะในเรื่องของอะไรแปลกๆนะครับหรือว่าพิธีกรรมที่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินนะฮะลงนะเรื่องอะไรก็ตามนะครับเนี่ยมันจะมีเรื่องราวแบบนี้บ่อยนะฮะมันมาจากดาวดวงนะฮะถ้าเรามองในมุมของโหราศาสตร์คือดาวพระศุกร์พระศุกร์นี่ดาวแห่งความรักนะ หรือดาวแห่งเรื่องของเพศนะฮะ ในช่วงนี้ดาวพระศุกร์หรือดาวแห่งเพศหรือดาวก็ตามนะครับเขาเรียกว่าโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับเมื่อไหร่ที่โคจรมรณะมันคือความลึกลับไงฮะเพราะฉะนั้นศาสตร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักหรือก็ศาสตร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเพศหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเสน่ห์นะฮะนี่คือดาวศุกร์คือดาวเสน่ห์ฮะสังเกตไหมผมจะบอกเสมอว่าดาวศุกร์ดาวแห่งเสน่ห์นะครับในช่วงนี้โคจรเป็นมรณะ มันก็จะมีศาสตร์เก่าแก่ศาสตร์ลึกลับหรือว่า ข่าวคราวนะครับเรื่องของลับๆซ่อนๆนะฮะหลบๆซ่อนๆช่วงนี้เยอะหน่อยนะครับนี่มันก็จะมีแบบนี้นะฮะมันก็ยังมีแบบนี้ต่อไปนะฮะจนกว่าดาวศุกร์จะย้ายอีกทีก็คือวันที่ยี่สิบเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลา แบบนี้ก็จะมีข่าวนะฮะที่เกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวกับความรักลักซ้อนซ่อนเงื่อนที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่แบบปกปิดซ่อนเร้นนะครับมันก็ยังมีนะฮะ หรือว่าเรื่องของบุคคลที่สามนะครับช่วงนี้ก็จะ วนเวียนกับคนใกล้ตัวเรานะฮะหรือว่าคนรอบตัวเราหรือว่าตัวเราเองนะฮะเนี่ยช่วงนี้มันก็จะมีเหตุให้มีคนใหม่ๆเข้ามามีเหตุให้ได้พบเจอคนที่ คุยด้วยแล้วสบายใจเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบางอย่างที่มากระตุ้นนะฮะถ้าคนมีคู่อยู่แล้วก็จะมีเหตุให้มีคนมากระตุ้น กิเลสเรานะครับให้มัน เออช่วงนี้คุยกับคนหลายคนเหลือเกินเออรู้สึกดีกับใครบางคนเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบนี้นะฮะจะต้องระวังด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะนี่คือเอาไว้ต้องเตือนเลยนะครับ เพราะว่าดาวดวงนี้มันยังอยู่ตำแหน่งมรณะ ฉะนั้นถ้าใครที่กำลัง อยู่ในอารมณ์หรือว่าเหตุการณ์นะฮะของคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เข้ามาคุณระวังนะคุณวางอารมณ์ดีๆนะฮะหนักแน่นนะฮะกับแฟนเราไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีเหตุกระตุ้นให้ได้พบได้เจอและผูกพันไปมากกว่าเดิมแล้วมันก็จะยุ่งนะครับเนี่ยมันมีที่มาที่ไปก็คือดาวแบบเนี้ย แต่ถ้าเราหลงไหลได้ปลื้มไปเรื่อยๆ มันก็จะมีปัญหานะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็ดูแลร่างกายดีๆฮะแล้วก็ในระยะนะครับเดี๋ยวต้องบอกว่าเดี๋ยวช่วง สัปดาห์ที่ถึงนี้ฮะมันมีดาวอาทิตย์เขาจะย้ายนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าพอย้ายปุ๊บนะครับมันจะไปกระตุ้นนะฮะดวงการงานของดวงเมืองดวงโลกแปลว่าอย่างนี้ไปอย่างที่ผมเคยคุยนะฮะว่างานมันจะเร่งหลายอย่างมันจะเร็วขึ้นนะครับหรือจะเจอคำว่างานเร่งด่วนปุบปับฉับพลันกันทั่วหน้านะครับคือจะเจอแบบนี้กันบ่อย แสดงว่างานจะเริ่มนะครับถ้าเป็นกราฟมันก็จะขึ้นนะฮะความวุ่นวายวุ่นวือหรือภารกิจหรือว่างานงอกแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่พอกพูนขึ้นมานะครับก็เตรียมตัวหน่อย เตรียมกายเตรียมใจนิดนึงว่าเออถ้างานเยอะงานยุ่งงานหนักนะฮะเวลาส่วนตัวน้อย เราจะวางแผนพักผ่อนอย่างไรหรือจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษส่วนตัวถ้ามันถูกบั่นทอนหรือลดน้อยลงนะครับมันจะต้องหาเวลาพักอย่างไรอะไรเงี้ยฮะก็เตรียมตัวไว้นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวงานแทรกงานด่วนงาน โอ ที บางคนทำงานนอกเวลาแต่ไม่ได้โอก็มีนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเจอหรือว่าช่วงเย็นช่วงกลางคืนอยู่ต้องเอางานกลับมาทำบ้านวันหยุดก็ต้องเอางาน หรือมาทำงานเนี่ยก็เจอเรื่องราวแบบนี้เป็นระยะเลยนะก็เตรียมตัวนะครับโอเคเนี่ยเรารู้ดวงโลกหน้าเหมือนกับเรารู้แผนที่ชีวิตว่า อนาคตข้างหน้ากันจะเจออะไรนะครับเราจะได้เตรียมกายเตรียมใจเตรียมอารมณ์ถูกนะครับโอเคฮะไปแล้วครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามนะครับแล้วก็ ก็ขอบคุณ Super Thanks นะทุกๆวันด้วยนะครับขอบคุณน้ำใจที่มอบให้นะครับแล้วก็ไปแล้วครับดูดวงสิบสองราศีกันต่อครับ ชาวราศีมังกรฮะแล้วก็ราศีกุมแล้วก็ราศีมีนครับเริ่มที่มังกรนะฮะวันนี้คนมังกรนะครับดาวพระจันทร์อ่าเริ่มนะฮะดวงนี้โคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับมันไปกระตุ้นการเงินนะครับทั้งใช้อ่าใช้ก็คือวันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยแต่ก็หมุนเงินได้ทันนะฮะหรือรับนะฮะรับก็คือถ้าคุณค้าขายวันนี้ขายดีนะฮะฉะนั้น สมมติว่าคุณอยู่สถานะของการเป็นพ่อค้าแม่ขายวันนี้คุณสามารถกระตุ้นยอดขายได้มีลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่เข้ามานะฮะเลยมี รายรับพิเศษพิเศษเข้ามานะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ค้าขาย มันเป็นวันของการซื้อของสำคัญแล้วก็ ในของที่ดีราคาที่พึงพอใจด้วยนะครับแปลว่ามันคุณจะ เรียกว่า happy เรื่องการใช้หรือรับเรื่องเงินทองแล้วกันนะครับในช่วงวันนี้นะโอเคนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่ทำงานนะครับวันนี้ดาวการงานคือดาวพระศุกร์ยังโคจรอยู่ตำแหน่ง ลาภะโชคลาภนะครับมันยังพอพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างได้หรือ ผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับสิ่งใดก็ตามครับที่ทำครับในช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะนะฮะกับการทำเรื่องยากๆให้มันง่ายหรือมีภารกิจสำคัญก็เอามาทำวันนี้ได้เพราะจะสำเร็จใช้ไว้วานใครวันนี้ก็ถือว่าน่าพอใจ สิ่งที่ต้องระวังนะฮะวันนี้คืออารมณ์นะฮะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี บางทีมันมีเหตุปัจจัยนะครับให้อารมณ์หงุดหงิดหรือว่าไม่ค่อยสบายใจนะครับกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องอารมณ์นะฮะบางทีคนกวนประสาทบางทีคนไม่ ให้ความร่วมมือบางอย่างกับเราหรือว่าเถียงเราอะไรเงี้ยครับวันนี้อารมณ์เราจะแปรปรวนบางทีเราสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปนะฮะแล้วเขา ไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจเราก็อารมณ์หงุดหงิดเฉยเลยนะฮะอันนี้คือต้องระวังนะฮะนี่แหละ และส่วนใหญ่สังเกตไหมไอ้คนที่ทำให้เราหงุดหงิดเนี่ยมักจะเป็นคนใกล้ตัวนะครับฉะนั้นวันนี้อยู่ใกล้ชิดคนใกล้ตัวต้องระวังอารมณ์และวาจานะครับมันมีเหตุให้ ทะเลาะกันได้ง่ายนะนะฮะนิดนิดนึงวันนี้มันจะปุ๊บไวนะครับ จุดติดง่ายเหมือนกับว่าคุณถือไฟหรือไม้ขีดนะฮะแล้วก็มีไฟอยู่แล้วก็รอบข้างตัวคุณคือน้ำมันนะฮะฉะนั้นไปโดน spark ได้ดึงปุ๊บเลยนะฮะวันนี้มันจะมีเหตุให้ทะเลาะกับคนรอบข้างได้ง่ายนี่คือเรื่องความรักเลยนะโอเคครับต่อมาเรื่องของ คนที่โสดก่อนนะฮะเออผมลืมบอกคนที่โสดช่วงนี้มีเสน่ห์ เสน่ห์แรงนะฮะพูดคุยกับใครคนก็รู้สึกดีหรือชอบเรานี่แล้วก็มีโอกาสที่ จะมีคนระบายนะครับ หรือได้รับรู้ความรู้สึกของคนใกล้ตัวคนรอบตัวมันจะมีคนเอา เรื่องต่างๆมาเล่าให้เราฟังนะครับถ้าเรื่องของความรักกับคนใกล้ตัวหรือคนที่ ชอบเราอยู่หรือว่าเราชอบอยู่นะฮะบางทีเขาก็เริ่มที่จะเปิดใจเพิ่มมากขึ้นนะฮะแสดงว่าคนโสดช่วงนี้ก็เหมาะกับการคุยกับคนที่คุณชอบแล้วเขาจะเปิดใจ หรือเปิดความรู้สึกเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคแหละแล้วก็คนที่มีคู่แฟนก็ความรักเด่นนะฮะแต่ระวังอารมณ์หงุดหงิดนะ ต่อมาสู่เข้าร่างกายนะครับช่วงนี้ก็ปวดหัวนะฮะไมเกรนแล้วก็ความดันนะฮะและอย่างนึงคือ ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับใครที่ห่วงเรื่องน้ำหนักตัวก็ safe safe หน่อยเพราะว่า บางทีน้ำหนักตัวเพิ่มเนี่ยมันเพิ่มโรคภัยไข้เจ็บนะครับนี่ผมห่วงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะฮะไม่ได้ห่วงเรื่อง อ่าจะดูสวยดูหล่อนะฮะอันนั้นมัน มันเรื่องปลีกย่อยนะครับฉะนั้นดูแลร่างกายนิดนึงนะฮะผมห่วงเรื่องของโรคประจำตัวไขมันนะฮะหรืออะไรพวกนี้นะครับมันจะทำให้ป่วยนะครับความดันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต่อมาที่ในวัยสวนะครับระยะนี้ดวงตาปัญหาเรื่องดวงตาสายตามีปัญหาปวดขาปวดเข่าครับช่วงนี้ขาเข่ามันไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับโอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของท่านที่อยู่ใน ราศีกุมนะฮะคนราศีกุมเป็นคนที่เก่งนะฮะราศีกุมเป็นคนที่มี ไหวพริบดีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ดาวพระเสาร์นะฮะผมจะพูดเสมอเลยดาวพระเสาร์ดาวดวงนะฮะมันโคจรดาวพระเสาร์ไม่ได้แห่งความกังวลนะครับ มันโคจรทับนะฮะมันที่มันเรื่องเล็กๆแต่เรารู้สึกเออมันมันทำไมมันกังวลเยอะจังนะฮะมันจะมีช่วงนี้เรียกว่ารบกับความคิดตัวเองพอสมควรนะครับแต่ว่าวันนี้วันดีอ่าวันนี้ถ้า เราทำอะไรก็ตามมีคนช่วยเหลือมีความราบรื่นในสิ่งที่ทำนะฮะแล้วก็มีความโชคดีถ้าเราตั้งใจทำอะไรที่เราอยากทำ โอกาสสำเร็จมีสูงนะ วันนี้ข้อดีอย่างครับคือคุยเรื่องสำคัญอะไรกับใคร ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ เรียกว่าคุยเรื่องยากๆก็ง่ายขึ้นเอาเรื่องยากๆมาทำก็สำเร็จหรือได้คุยกับใครคนก็รู้สึกดีและชอบเรานะครับ ราศีกุมเก่งใน เรื่องของการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นก็จะมีใครที่ เดือดร้อนนะครับมาเล่ามาระบายนะฮะมาวานให้ช่วยเหลือเออก็สามารถทำได้ดีนะครับ คนราศีกุมช่วงนี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่า อาจจะมีความกังวลเรื่องอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนใกล้ตัว หรือว่าสุขภาพร่างกายนะครับนี่ฉะนั้นช่วงนี้พยายาม หรือว่าคิดทางบวกนะครับเยอะๆเพราะดวงมันไม่ได้แบบเสียหายอย่างที่เราคาดคิดหรือว่าดวงไม่ได้แบบแย่นะผมมองว่าดวงมันค่อยๆไต่ระดับนะครับดีขึ้นนะมันไม่แย่ลงไปกว่าเดิมเพียงแต่ว่าระยะเนี้ย ที่ต้องระวังนะฮะคือสุขภาพร่างกายหลักๆเลยนะสุขภาพร่างกายแล้วก็ ระวังเรื่องของการคิด ตัดสินใจอะไรไวเกินฉะนั้นช่วงนี้ต้อง คิดหน้าคิดหลังบวกลบคูณหารเยอะๆแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับนี่คือ step ของ หรือแนวความคิดของช่วงนี้เลยนะฮะไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะครับโอเคนะมีอะไรที่อยากทำทำนะฮะอยากไปไปอยากกินกินนะฮะนี่แหละวันนี้ เรียกว่า สร้าง กำลังใจให้ตัวเองนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของแต่เงินหมุนทันนะถ้ามีเรื่องเงินทองแล้วก็จำเป็นต้องซื้อของอะไรก็ตามไม่ได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจ คนราศีกุมเก่งเรื่องการหาของนะอืมไม่ใช่หาหาของหายนะหาของที่ดีราคาที่แบบพึงพอใจนะฮะเออเนี่ยหาของหาอะไรเก่งๆนะฮะเนี่ยจุดเด่นนะครับแล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของความรักครับ คนที่โสดนะครับ ช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์นะเสน่ห์แรงนะช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ถ้าชอบใครฮะให้คุยช่วงนี้มีโอกาสสานความความสัมพันธ์ ต่อเนื่องได้ส่วนบางทีนะ ถ้ามีคนมาชอบเรา ช่วงนี้เขาอาจจะ พูดคุยกับเรานะฮะใกล้ชิดสนิทมากกว่าเดิมหรือเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าให้ฟังนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะมองมองมองในมุมของคนโสดนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะดาวความรักของเราคือดาวคู่ครองคือดาวอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ดาวอาทิตย์โคจรอยู่อยู่ร่วมกับดาวอังคารกับดาวพุธนะฮะมันคือกลุ่มดาวเนี้ย ความรักหรือแฟนเราช่วงนี้อารมณ์จะแปรปรวนเรื่องแรกนะฮะอันที่สองคืออาจจะไม่ค่อยมีเวลานะฮะ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับในช่วงนี้เขาดูยุ่งๆคือมันมีเหตุผลปัจจัยต่างๆที่ ทำให้วันนี้อาจจะเจอน้อยลงนะครับก็อย่าไปซีเรียสเครียดมากนะฮะแต่ต้องบอกเพราะคนบางคนเขา ตัวชอบติดกันนะฮะวันหยุดต้องเจอกันต้องไปไหนไปกันนะฮะถูกล็อกเอาไว้ห้ามไปไหนกับใครอันนี้มันมีมันมีนะฮะฉะนั้นวันนี้เจอบ้างไม่เจอบ้างนะโอเคนะครับข้อสำคัญครับวันนี้นะครับอยากทำอะไรให้ทำนะอยากไปอยากกินอยากเจออยากจะ หาอะไรที่อยากทำอะไรพิเศษบางทีไม่อยากไปไม่อยากทำอะไรสักอย่างนะฮะอยากอยู่บ้านนะฮะอยากดูทีวีก็เอาตามสะดวกนะครับวันนี้เหมาะกับการ สร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับหลังจากที่สร้างความสุขให้คนรอบข้างเต็มที่และตามใจให้คนรอบข้างเต็มที่และก็ตามใจตัวเองบ้างนะครับโอเคนะ เออแต่เตือนสุขภาพร่างกายด้วยนะครับช่วงนี้ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้นะครับอย่างที่อย่างที่สองคือจุกเสียดแน่นท้องหรือว่าอาหารเป็นพิษนะครับ ระวังอาหารนะฮะ แล้วก็มึนๆศีรษะนะครับเพราะฉะนั้นนอนให้เต็มที่นะส่วนท่านที่ในวัยสวนะครับช่วงนี้ปัญหาเรื่องของจุกเสียดแน่นท้องนะฮะลมกดแก๊สในกระเพาะเยอะนะครับฉะนั้นระวังเรื่องของอาหารการกิน ป่วยเพราะอาหารนะครับหรือว่าการย่อยมีปัญหานะครับฉะนั้นเลือกที่จะทานนิดหนึ่งอะไรควรทานหรืออะไรควรเลี่ยงนะครับเคร่งครัดหน่อยเพราะว่า มันมีโอกาสที่จะ เรียกว่าปะทุนะครับทำให้ แรงขึ้นนะว่าสุขภาพมันจะป่วยได้ง่ายขึ้นนะครับท่านที่อยู่ในวัยสวต้องหันมาดูแลอาหารการกินนะครับเป็นพิเศษนะโอเคครับต่อมาคนราศีปลานะฮะราศีปลาปลาคู่เลยนะปลาสองตัว ว่ายน้ำสวนทางกันครับปุ๊บปุ๊บนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สองตัวเนี่ยที่สองมันคือความลังเลนะปลาคือแนวความคิดนะฮะเมื่อสวนทางกันแปลว่าบางทีเรา มีความรู้สึกเออวันนี้อยากไปข้างนอกแต่อีกใจหนึ่งเออฝนฟ้าทำท่าจะตกอากาศก็ไม่ค่อยดี เรื่องไงดีวะนะฮะคุณจะมีความคิดวันนี้คือความลังเลนะฮะวันนี้คือต้องระวังนิดนึงนะฮะดาราหูทับด้วย ฉะนั้นวันนี้พยายามเด็ดขาดนะครับไม่งั้นคุณจะไม่ได้ทำอะไรเลย ไปไม่ไปดีคิดมาคิดหลังเอาเวลาผ่านไปสายแล้วเอากิจกรรมวันแล้วนะครับอย่างนี้ฉะนั้นวันนี้ ถ้าคิดอะไรนะฮะอยากไปไปไม่ต้องคิดมากอยากกินกินอยากเจอเจออยากซื้อซื้อนะครับเนี่ยได้นะฮะวันนี้ต้องเด็ดขาดอันนี้คือผมพูดคร่าวๆก่อนว่าวันนี้ต้องเด็ดขาดไม่งั้น ถ้าลังเลมันจะมีปัญหาอื่นๆตามมานะครับใครทำงานวันนี้ ระวังดวง ลูกน้องบริวารหรือคนรอบข้างนะฮะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็วานให้เราไปช่วยนะมันมีฉะนั้นช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับระวัง อะไรที่มันหลุดตกหล่นนะครับประการต่อมานะฮะในช่วงนี้มันมีโอกาสนะครับในเรื่องของภารกิจนะฮะวันนี้ถ้าทำงาน มันมีคนขอให้เราช่วยนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงถ้าช่วยเรื่องงานไม่เป็นไรแต่ถ้าวานยืมตังหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์นะครับ ช่วงนี้ระวังถูกหลอกถูกโกงมันมีดวงถูกหลอกถูกโกงนะหรือว่าถ้าให้ใครกู้ยืมมันมักไม่ได้คืนหรือคืนได้แค่ครึ่งเดียวคืนไม่ครบนะฮะฉะนั้นมันจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเงินทอง เป็นพิเศษหน่อยฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องเงินทอง ระวังเรื่องใครมาขอให้เราช่วยเหลือบางเรื่องเราก็ช่วยบางเรื่องได้แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินทองต้องระวังนะครับดูต่ออีกนิดนึงนะฮะเรื่องการเงินครับมันมีข่าวดีนะฮะ ได้ซื้อของที่ถูกใจอ่าได้ถ้าค้าขายขายดีมีกำไรพิเศษนะครับมีโอกาสได้อะไรฟลุกๆเข้ามานะครับ แต่ระยะเนี้ยเราจะหงุดหงิดกับคนใกล้ตัวบางคน บางทีเราอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือใครที่แบบพูดไม่เข้าหูนะฮะบางทีอาจจะเป็น คนติฉินนินทาว่าเราลับหลัง เราก็อย่าไปถือถือสาความอย่าไปถือโทษโกรธเคืองนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ให้ถือสาความคือต้องไปดีเขาเพียงแต่ว่าเราก็ ห่างๆจะเข้าไปนะครับอืมโอเคนะคือเดี๋ยวเรามันจะมีเหตุให้คนก็จะผิดหรือว่ามีคนทำให้เราหงุดหงิดนะฮะนี่แหละช่วงนี้แหละนะครับเราจะได้รู้ว่า อย่าไปถือสาความแล้วก็อย่าอยู่ใกล้นะฮะโอเคต่อมาฮะเรื่องของดาว ความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีนะฮะโอเคเลยถ้าโสดแบบรู้สึกแบบชอบใครให้คุยเพราะมีโอกาสที่จะจีบติดหรือว่าใกล้ชิดสนิทกันมากกว่าเดิมส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นมีโอกาสไปไหนมาไหนกับแฟนแต่ต้องระวังอย่างคือมันจะมีคนมาชอบเราหรือชอบแฟนเรานะครับฉะนั้นต้องพยายามอย่า อย่าทะเลาะกันนะฮะแล้วก็พยายามหนักแน่นนะฮะหนักแน่นนะอย่าหูเบานะครับ โอเคนะมีกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวหรือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเยอะๆนะครับให้เวลาเพิ่มเติมบ้างก็ดีในวันหยุดเนาะโอเคครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ความดันมานะครับใครที่เป็นความดันไมเกรนน้ำหนักตัวเพิ่ม แล้วก็ช่วงนี้กรดไหลย้อนท่านนี้เราไปสวครับ กรดไหลย้อนมันมาจากอาหารนะฮะอาหารการกินเลือกที่จะทานด้วยนะฮะอะไรควรทานอะไรไม่ควรทาน แล้วก็ระยะนี้หาโอกาสนะครับออกกำลังกายเพิ่มหน่อยนะครับร่างกายมันเหมือนกับ ไม่ค่อยสดชื่นแล้วก็เหมือนกับป่วยๆบ่อยนะครับหรือว่าไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิมนะฮะฉะนั้นหันมาดูแลร่างกายนิดนึงนะโอเคนะครับ ต่อมาครับมาดูบทสรุปครับ คนราศีมังกรนะฮะเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะฮะโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจนะฮะคนราศีมังกร วันนี้ถือเป็นวันที่ดีครับแล้วก็ เรียกว่าการทำงานนะหรือว่ากิจกรรมต่างๆมีความคืบหน้าความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างหรือใครบางคนที่ทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์นะฮะฉะนั้นต้องใจเย็นๆหนักแน่น และมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนแผนนะฮะเปลี่ยนแผนนู่นนี่นั่นเปลี่ยนแผนงานเปลี่ยนแผนอะไรสักอย่างบางอย่างนะฮะช่วงนี้ก็ระวังหน่อยนะกันนะครับ บางทีเราวางแผนไว้มีคนเปลี่ยนนัดหมายหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราวางไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะหงุดหงิดซะมังกรนี่หงุดหงิดง่าย ถ้าวางแผนอะไรไว้แล้ว อยู่ๆมีคนมาล้มแผนเรานะฮะเนี่ยเราจะหงุดหงิดง่ายเพราะฉะนั้นเตรียมแผนสำรองถ้ามีการนัดหมายและมีความเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคนะ มังกรอย่างครับช่วงนี้มุมดาวมันเด่นเรื่องเงินทองนะฮะจะซื้อหรือจะขายหรือจะ ทำธุรกิจธุรกรรมทำอะไรเกี่ยวข้องเงินทองนะฮะก็ทำได้นะครับจะสำเร็จนะครับโอเคฮะต่อมา ชาวราศีกุมนะฮะ กิจกรรมคนราศีกุมครับวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะ กับการทำเรื่องสำคัญนะครับใครที่มีปัญหานะครับอืมวันนี้ก็จริงๆนะวันนี้เหมาะกับการเดินทางนะฮะหรือคุยเรื่องสำคัญหรือซื้อของหรือจะไปไหนหรือทำกิจกรรมอะไรกับใครฮะวันนี้ก็มีแนวโน้มสำเร็จนะครับดูเรื่องเสน่ห์ก่อนนะฮะวันนี้เสื้อผ้า วันนี้แต่งแนวสีสว่างสดใสนะฮะแล้วก็ใบหน้าแต่งแนวเรียกว่าดูสบายตานะฮะเออให้ดูสบายตาดูสบายดูใสๆนะฮะอันนี้แหละที่จุดเด่นนะฮะใครมองแล้วจะรู้สึกดีกับเราคุยเขาก็ มันจะราบรื่นแล้วก็ง่ายขึ้นในการสนทนานะครับโอเคนะฮะกิจกรรมและภารกิจนะฮะอย่างที่บอกว่าทำอะไรให้รีบทำนะมีดวงกรรมสำเร็จนะครับในภารกิจที่ทำวันนี้หลายเรื่องโอเคนะครับต่อมา คนราศีปลานะฮะราศีมีน วันนี้เสน่ห์ราศีมีนเสื้อผ้านะครับเน้น two-tone สองสีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ ใบหน้าเกลี้ยงเนียนครับเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีถ้าแต่งหน้าวันนี้แนวอบอุ่นนะฮะ กิจกรรมภารกิจต่างๆมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายสบายใจ ทุกวิตกกังวลใจมีตัวช่วยแล้วก็จะมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของงานแทรกงานโดดหรือภารกิจแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาให้ต้อง จัดการดูแลแก้ปัญหาหรือมีการเดินทางปุบปับฉับพลันนะครับ วันนี้คุณจะเจอเขาว่าปุบปับฉับพลันนะฮะเป็นพิเศษแต่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการ ในภารกิจวันนี้ทุกเรื่องได้ดีนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ใช้เงินเยอะมันมีเงินหมุนเยอะนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นเบรกไว้ก่อนหรือว่าระวังการถูกกู้ยืมนะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังคลิปกลางคืนก็ขอให้ นอนหลับอย่างมีความสุขก่อนนอนมีความสุขก่อนที่จะหลับนะฮะ แล้วก็หลับจะได้ฝันดีแล้วก็ตื่นเช้ามาให้สดชื่นแจ่มใสครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สำเร็จนะครับในวันนี้นะ โอเคนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ